สวัสดีค่ะ สวัสดีญาติโยมท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมทุกท่านนะคะ ตอนนี้แม่ชีอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ พอดีว่า แม่ชีใหญ่ท่านไม่สบายนะคะ มีอาการ ปวดหัวแล้วก็ปวดท้องนะคะ ปวดท้องตรงที่แผลผ่าตัดนะคะ ก็เกรงว่าจะติดเชื้อในช่องท้องนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ท่านเคยติดเชื้อในช่องท้องนะคะ ท่านก็เลย บอกแม่ชีว่าวันนี้อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ให้รีบพาแม่ไปหาหมอหน่อยนะคะ ซึ่งแม่ชีก็ได้รีบพาแม่มานะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เอาน้ำยาที่ปล่อยออกมาในท้อง หมอก็เอาไปตรวจ หาเชื้ออยู่นะคะ แต่ว่าก็ยังไม่พบเชื้อนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีความดันสูงนะคะ มีอาการเหนื่อยหอบนะคะ เมื่อคืนนี้มีอาการหนาวสั่นสะบั้นจนชักเลยนะคะ เพราะว่า ห่มผ้าสองผืนสามผืนก็ไม่หนาวนะคะ ปิดแอร์แล้วก็ ยังไม่หายหนาวนะคะ ก็ได้ทำการดูแลรักษากันอยู่นะคะ ซึ่งมาวันแรกก็อยู่ห้องรวมนะคะ ซึ่งท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะเป็นห่วงในเรื่องของโควิด ในเรื่องของโรคระบาดนะคะ แต่ว่าหลังจากวันที่ 1ผ่านไปวันที่ 2นะคะ ก็ได้ย้ายเข้าห้องพิเศษแล้วนะคะ เป็นห้องปลอดเชื้อนะคะสำหรับฟอกไต ตอนนี้แม่ชีมารอรับเอาน้ำยาฟอกไตจากทางวัดอยู่นะคะ พอดีว่า พระอาจารย์กับพ่อบุญมีนะคะ ซึ่งเป็น คนขับรถนะคะ ของพระอาจารย์นะคะ ท่าน กำลังเอาน้ำยาฟอกไตมาส่งแม่ชีนะคะ แม่ชีก็มารอรับเอานะคะ นี่คือบรรยากาศตอนเช้านะคะ คนเงียบมาก ไม่มีคนเลยที่จอดรถก็โล่งนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ที่จอดรถโล่งมาก ข้างหลังมีแต่รถแม่ชีคันเดียวนะคะ คันอื่นไม่มีรถเลย ตอนนี้ที่เห็นจอดอยู่นั่นก็คือรถของแม่ชีนะคะ ซึ่ง เดี๋ยวหลังจากนี้แม่ชีก็จะออกไป ซื้อกับข้าวนะคะ สำหรับผู้ป่วยทางโรงพยาบาลก็มีกับข้าวให้นะคะ มีอาหารให้แต่ว่าสำหรับแม่ชีนี่ต้องออกไปซื้ออาหารมารับประทานเองนะคะ แต่ของแม่นะคะ พอดี ทางวัดนะคะ คุณแม่เสงี่ยมนะคะ ซึ่งเป็นโยมแม่ของพระอาจารย์นะคะ ก็ได้จัดอาหารใส่ปิ่นโตฝากมากับ คุณพ่อบุญมีนะคะ บอกแม่ก็เลยบอกว่าของแม่ไม่ต้องซื้อนะคะ เพราะว่าแม่กินไม่เยอะ แม่กินแค่นิดเดียว แต่แม่บอกว่าแม่ชีอยากกินอะไรก็ซื้อเลยนะคะ แต่ว่าแม่ชีก็จะไปซื้อเป็นพวกอาหารเสริมพวกนมผลไม้ แล้วก็ของใช้ ผู้ป่วยที่จำเป็นนะคะ แต่เรื่องอาหารแม่บอกว่าแม่กินไม่เยอะไม่ต้องซื้อมาเผื่อแม่ เพราะว่าแม่จะรับประทานอาหารที่ โยมแม่ของพระอาจารย์ท่านได้จัดใส่ปิ่นโตฝากมากับพ่อบุญมีนะคะ ซึ่งพ่อบุญมีกับ พระอาจารย์ท่านจะเอาน้ำยาฟอกไตมาส่งนะคะ ซึ่งตอนนี้แม่ชีก็มารอรับนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เขาไม่ให้ญาติเยี่ยมนะคะ ไม่ให้คนขึ้นไปเยี่ยม แต่ต้องมีผู้เฝ้าหนึ่งคนนะคะ ซึ่งผู้เฝ้านั้นก็จะมีบัตรประจำตัวนะคะ ถ้าไม่มีบัตรตัวนี้ก็คือเขาก็จะไม่ให้เข้าเยี่ยมนะคะ จะมีเฉพาะผู้ดูแลผู้ป่วยเท่านั้น สำหรับคนอื่นไม่ให้เยี่ยมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิด คนที่จะเข้าจะออกต้องมีบัตรตัวนี้นะคะ ไว้ โชว์ให้เจ้าหน้าที่ดูว่าเราคือผู้ดูแลนะคะ เราไม่ได้มาเยี่ยม คือ สภาพที่โรงพยาบาลที่เงียบมากเลยนะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิด ตอนนี้มันเมื่อก่อนเนี่ยนะคะ ที่จอดรถแถวนี้เต็มไปหมดเลย คนก็เยอะ ตอนนี้นี่ขนาดตอนเช้านะคะ ก็ไม่ค่อยมีคน ยิ่งถ้าเป็นตอนกลางคืนนะคะ เงียบมากเลย บริเวณนี้ไม่มีรถจอดเลยนะคะ นอกจากรถแม่ชีคันเดียว บางวันก็จะมี2คัน3คันนะคะ แต่เดี๋ยวตอนนี้ ทางวัดกำลังเอาน้ำยามาส่งแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ชีอาจจะพูดคุยกับญาติโยมเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ชีจะไปรอรับเอาน้ำยาฟอกไตนะคะ ซึ่งวันนี้ พระอาจารย์ท่านมีเมตตาสูงมากนะคะ ก็ได้ มากับพ่อบุญมีนะคะ มากับญาติโยมทางวัดนะคะ เพื่อที่จะเอาน้ำยามาส่ง ให้แม่ชีนะคะ แล้วแม่ชีก็จะได้เอาน้ำยาตัวเนี้ยขึ้นไปฟอกไตให้แม่อยู่บนห้องปลอดเชื้อนะคะ เพราะว่าแม่ชีเป็นคนฟอกไตให้แม่เองนะคะ เพราะว่า ก่อนหน้านั้นแม่ชีก็ได้ไปเรียน ฟอกไตกับทางโรงพยาบาลมานะคะ เพื่อที่จะฟอกเองนะคะ ซึ่งต้องฟอกวันละ4ครั้งนะคะ ทุก6ชั่วโมง แต่ละครั้งก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่านะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ คงพอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส มีเวลาว่าง เดี๋ยวแม่ชีจะมา อัปเดตข่าวสารข้อมูลให้ท่านผู้ชม ได้ รับทราบเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ